วันนี้ก็วันพระ ก็ <coughs> เป็นวัน <coughs> ย่างเข้าปีใหม่ด้วย เท่าที่อยู่ก็ <coughs> องค์หลวงตามา ท่านก็ ไม่สอนให้พวกเราให้ความ สำคัญ กับ ปีเก่าปีใหม่อะไรมากมาย ท่านสอนแบบกรรมฐาน ท่านสอน <coughs> ให้เราเห็นว่า ชีวิตเรานี่ มีแต่มืดกับแจ้ง วันเดือนปี เป็นสิ่งที่ สมมุติขึ้นมา พอให้เราได้รู้ ว่าเวลานี้มีอายุ ของเรายืนนานมาขนาดไหนแล้ว ท่านไม่ให้เรามา ถือเป็นสิ่งที่ เอามาเป็นความเพลิดเพลินอะไร ในปีเก่าปีใหม่ โดยมากเราจะมีความ ดีใจ ว่าเป็นปีใหม่เป็นช่วงเทศกาลรื่นเริง ในขณะที่ พระผู้ที่ ผ่านการพินิจพิจารณาโลก พิจารณาโลกทั้งโลกพิจารณาตัวเรา พิจารณาสิ่งต่างๆท่านกลับไม่สอนให้เรามาเพลิดเพลิน สนุกสนานจนเกินขอบเขต ท่านกลับเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นข้อเตือนใจ เอามาคอยเป็นข้อเตือนใจเรา <coughs> ว่า ชีวิตนี่ หมุนเวียนเปลี่ยนไปอีกแล้ว เรียกว่าผ่านไปอีกวันแล้ว <coughs> ผ่านมืดผ่านแจ้ง ผ่านแล้วผ่านเล่าไป เราเป็นผู้ที่ได้อะไรบ้างจากการที่เราได้ผ่าน ประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมา เราได้ข้อคิดอะไรเพิ่มเติมไหม เราพอจะเห็นถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอนในชีวิตของเราบ้างแล้วหรือยัง ในพระพุทธเจ้า <coughs> นานๆท่านจะมาอุบัติ นานมากกว่าที่จะมีบุคคลอย่าง พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมา เราเนี่ยไม่ทัน โดยตรง แต่เราก็ทันโดยพอจะได้ยินได้ฟังคำสอนของท่านอยู่บ้าง หนึ่งในคำสอนก็คืออันนี้แหละ นี่ก็คือการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ท่านไม่พาให้ตื่นในเรื่องเหล่านี้ แต่ท่านไม่สอนให้เราตื่นในทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่สอนให้เราหวั่นไหวในทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สอนให้เราเป็นผู้ไม่ประมาทเป็นผู้พินิจพิจารณาสิ่งต่างๆแล้วเอามาเตือนตัวของเรา ว่า ผ่านไปผ่านไปขนาดนี้เราได้มีอะไรเป็นสาระแก่นสารขึ้นมาในชีวิตของเราบ้างแล้วหรือยัง สิ่งที่ท่านสอน ให้เราจะได้เป็นสาระในชีวิตของเราเนี่ย ท่านสอนให้เราเร่ง ท่านถือเป็น สิ่งหลักเลย ท่านไม่ได้สอนอย่างอื่นมากไม่ได้สอนอาชีพการงานไม่ได้สอนอะไรได้ <coughs> ไม่ได้สอน สิ่งอื่นนอกเหนือไปกว่าท่านสอนให้เราเร่งสร้างคุณงามความดี นั่นแหละเนี่ยท่านสอนอย่างหนักแน่นเลย อะไรก็ตามไม่สำคัญเท่ากับคุณงามความดี หลีกหนี ความไม่ดีทั้งหลายนี่คือสิ่งที่ท่านเน้นย้ำที่สุด ถึงขนาดที่พยายามที่จะมาแจกแจง ความดีที่เราควรทำคืออะไร ท่านพยายามที่จะมาแจกแจงให้เราได้ทราบพอให้เราได้จับได้ต้องได้ <coughs> ท่านใช้คำว่า บุญกริยาวัตถุ3ก็มี แล้วก็อะไรหลวงพ่อ10 3ก็มี10ก็มี หลักใหญ่ๆ3ก็คือ เราได้ยินกันได้ฟังกันอยู่เรื่อยๆแหละทานนามัย ศีลมัยภาวนามัย หรือทานศีลภาวนา นี่คือ ทาง แห่งความดี การจะเดินเข้าไปสู่ความดีได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าดีขึ้นมาได้เอง มันต้อง ออกเรี่ยวออกแรงต้องลงทุน ต้องเดินให้เป็นทาง ถึงจะได้มาซึ่งความดี ความดีจะเกิดขึ้นมาเองไม่ได้ต้องทำแบบนี้ ทำอะไรทานศีลภาวนานี่คือแบบกว้าง แบบครอบคลุม แบบที่เจาะลึกลงไปนี่ท่านแยกออกเป็น10อย่าง ก็มีทั้งทาน ศีลภาวนาเหมือนเดิมแหละ3ข้อแรก <coughs> ข้อต่อมานี่ <coughs> ทานศีลภาวนาแล้ว ข้อต่อมานี่ท่านถือให้เอาความอ่อนน้อมถ่อมตน นี่คือทางแห่งความดี เพราะว่าคนเรานี่ มันถือตัวถือตนง่าย ลืมตัวลืมตนง่าย เพราะฉะนั้นท่านเลยกดลงมา ทางแห่งความดีข้อหนึ่งก็คือความอ่อนน้อม ความถ่อมตน เพราะนั้นท่านจึงสอนให้เรามีถ้าเป็นพระท่านจึงสอนให้มี อะไรอาวุโสพันเตผู้บวชก่อนบวชหลัง ผู้บวชหลังเป็นพระอรหันต์ผู้บวชก่อนยังมีกิเลสก็เคารพท่านให้เคารพ ถือการบวชก่อนบวชหลังเป็นประมาณนี่แหละท่านสอนให้เราอ่อนน้อมถ่อมตน ถ้าในทางโลกท่านก็สอนให้ผู้น้อยเคารพผู้ใหญ่ ลูกหลานเคารพพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ให้มีความอ่อนน้อมอยู่เสมอ แม้จะถูกแม้จะผิดก็ถือหลักความอ่อนน้อม ไม่ใช่ความแข็งกระด้าง เห็นไหมนี่ก็เป็นทางแห่งความดี ถือเป็นสิ่งที่ท่านแยกออกมา ว่าทานศีลภาวนาเนี่ยดูกว้างๆยังไม่เข้าใจว่าข้อนี้ก็มีนะนั่นแหละนี่ความอ่อนน้อมก็เป็นข้อหนึ่ง นี่การช่วยเหลือหน้าที่การงานการบำเพ็ญประโยชน์นี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่ง นี่ก็เป็นความดี ลูกหลานช่วยการงาน พ่อแม่ปู่ย่าตายาย เรียกว่าถือเป็นกิจธุระ ไม่ดูดาย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือ การบำเพ็ญประโยชน์บำเพ็ญประโยชน์ให้แก่บ้านให้แก่ครอบครัวให้แก่สังคมชุมชน ตลอดจนส่วนรวมประเทศชาติเลย อันนี้ นี่ก็ถือว่าเป็นทางแห่งความดีอีกข้อหนึ่ง เราก็ได้มีหรือยัง ในปีที่ผ่านมาเราได้มีหรือยัง อันนี้คือ5ข้อแล้วนี่ข้อต่อไปก็มี <coughs> คือการที่เรามาทำบุญให้ทานแล้วเนี่ยข้อแรกทานศีลภาวนาแล้ว การให้ทานเนี่ยเราให้ทานในตัวเรียกว่าเราเป็นผู้ทำทาน นะ แล้วเรายังแผ่อุทิศบุญกุศลที่ได้เกิดจากการทำทาน นะหรือเกิดจากการทำความดีต่างๆให้ไปสู่บุคคลที่ท่านล่วงลับไปแล้ว อันนี้ก็เป็นทางแห่งความดี ท่านไม่ได้สอนให้เราลืมนะตายไปแล้วก็แล้วกันไปนี่ท่านไม่ได้สอนแบบนั้นเลยพระพุทธเจ้า นี่ท่านละเอียดละออ บุคคลผู้นี้เคยอุปการะเลี้ยงดูอุ้มชูเรามา เนี่ยเคย ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเรามาพอตายจากไปแล้วก็แล้วกันไปนี่ท่านไม่สอนแบบนั้นนะท่านสอนให้เราหวนระลึกนึกถึงอยู่ โดยการทำบุญสุนทานประเภทต่างๆแล้วขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านี้ไปถึงท่านอันนี้ก็เป็นทางแห่งความดีอีกข้อหนึ่ง เห็นไหม อันนี้ เรียกว่าบางทีเราลืมนึกนะเรานึกถึงแต่อย่างนั้นอย่างนั้นแต่ปรากฏว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เรา ควรจะต้องเอามาระลึกว่าแล้วเราได้ทำไหมเราได้ทำบ่อยครั้งแค่ไหน นั่นนะอันนี้ข้อหนึ่ง ทางแห่งความดีอีกข้อหนึ่งก็คือ การที่ผู้อื่นทำความดี เราดูเราเห็น ว่าเขาทำความดี เรานิ่งเฉยไป เราก็แทนที่จะได้ ก็ได้ความนิ่งเฉยไปนั่นแหละ แต่ทางแห่งความดีในข้อนี้ก็คือ ให้มีใจให้มีความรู้สึกอนุโมทนาสาธุการ พออกพอใจยินดี รู้สึกชื่นชมยินดี ในความดี ที่ท่านเหล่านั้นได้ทำ เห็นไหมเห็นผู้นั้นทำเราก็อนุโมทนาอยู่ในใจเห็นผู้นี้ทำก็นึกอนุโมทนาอยู่ในใจ เนี่ยดีใจในความดีของเขา ยินดีในความดีของผู้นั้นของผู้นั้นของผู้นั้น เนี่ยเราเป็นผู้ได้นะอันนี้คือได้มาแบบง่ายๆเลยอันนี้ นั่นแหละแต่มันทำไม่ได้ง่ายนะบางทีเราไม่ยินดีเห็นเขาทำดีมันรู้สึกไม่ยินดีด้วยก็มีนะเรียกว่าเลือกคน แต่ท่านเนี่ยไม่ได้สอนให้เราเลือกคน นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ละเอียดเข้ามา นี่ก็เป็นบุญที่เกิดขึ้นมาได้อีกข้อหนึ่ง แล้วก็บุญอีกข้อหนึ่งก็คือการฟังเทศน์ฟังธรรม บุญประเภทนี้นี่สามารถยกระดับจิตใจเราได้ นะเพราะการฟังเทศน์ฟังธรรมโดยมากท่านก็เอาธรรมของพระพุทธเจ้าแหละนะซึ่งมีธรรมทุกขั้นทุกภูมิ ขั้นที่พาให้พ้นจากทุกข์เลยก็ได้ ขั้นที่เรากำลังเจ็บไข้ได้ป่วย ท่านสอนให้เรารู้จักพิจารณาความเจ็บความป่วย ว่าเป็นเพียงเวทนาเท่านั้น เวทนานี้ ไม่ได้เป็นของเราเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมสลายดับ ไปได้นะไม่ใช่ของเราอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ในยามที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็น้อมนำธรรมบทนี้มาในการฟังธรรมจึงเป็นประโยชน์ ในเวลาที่เราเรียกว่า อยู่ใน จุดอันตรายอยู่ในจุดที่วิกฤตของชีวิตเรียกว่ามรณะภัยมีโอกาสที่จะเยี่ยมเยือนเข้ามาในชีวิตของเรา ก็มีหลักธรรมคำสอน ที่ ใช้ได้ในเหตุการณ์นั้นๆนั่นแหละการที่เรามันได้ยินได้ฟังเห็นไหมในครั้งพุทธกาลเนี่ยมีพระเนี่ยท่านภาวนามีเสือเข้ามากัดท่านเป็นพระธรรมดาเลยไม่มีอะไรเลย ปรากฏว่าเข้าไปภาวนาแล้วไปอยู่ในดงของเสือเข้าเสือมากัด กัดมาถึงส่วนนี้ ท่านพิจารณาไปพร้อมนะ ถ้าอย่างเรากัดมานี่เราจะโกรธเกลียดมันมากโอ้ยมันมาเล่นงานเราขนาดนี้จะ แต่ท่านไม่ได้ไปนึกถึงเสือเลยท่านดูแต่เวทนาที่เกิดขึ้น ทางกายแล้วพินิจพิจารณาเวทนานี้มันซึมซับเข้ามาในใจไหมเข้ามาอย่างไรพินิจพิจารณาแยกแยะ นะ จนกระทั่งจิตเนี่ยไม่ยึดเอาเวทนาไม่ยึดเอากายนี่เป็นเราเนี่ย พอกัดมาถึงส่วนนี้ท่านบรรลุโสดาบันกัดมาถึงส่วนนี้ ท่านบรรลุสกิทาคาบรรลุอนาคา กัดกินทั้งตัวท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์เลยนี่พระพุทธเจ้าท่านมาพูดเองเห็นไหม ถ้าอย่างเราไม่ได้พิจารณาในยามเหตุการณ์แบบนี้โกรธเกลียด เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งต้องโกรธผู้ที่มาทำร้ายอันนี้ไม่มีเลยความผูกเวรผูกอาฆาต พยาบาทที่จะเกิดขึ้นกับสัตว์ลายนั้นๆ หรือมนุษย์นั้นๆไม่มีไม่ปรากฏสำหรับผู้ที่พินิจพิจารณาเห็นไหมเพราะฉะนั้นคุณค่าของการฟังธรรมเนี่ยจึงสำคัญ เพราะว่าใช้ในเหตุการณ์นั้นมีตัวอย่างเกิดขึ้นในครั้งนั้นครั้งนั้นเนี่ยเรียกว่ามีกรณีศึกษาเกิดขึ้นมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลเมื่อเราได้ยินได้ฟังเราก็น้อมนำเข้ามาใช้ในชีวิตของเราได้อย่างดีเลย อันนี้เพราะนั้นก็เป็นบุญอีกประเภทหนึ่งที่เกิดจากการฟัง เพราะนั้นเราเป็นผู้อยากได้บุญประเภทนี้มากก็ต้องหมั่นฟังให้มากหมั่นฟังให้มากธรรมะคำสอนครูบาอาจารย์ต่างๆมีอยู่มากมายหลายแขนงที่เราจะสามารถได้เราหาบุญได้อยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็อยู่ที่เราว่าเราขวนขวายไหมหรือเราปล่อยปะปะใช้ชีวิตเหมือนเดิมๆอยู่ที่เรา บุญของการ แนะนำ สิ่งที่ดีที่งามให้แก่บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรา ในยามที่บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเราประสบทุกข์หรือ เรียกว่า กำลังมีความเข้าใจผิดบางอย่างเราอยู่ในฐานะที่พอจะบอกจะกล่าวจะแนะนำได้อันนี้ก็ เรียกว่าเราเป็นผู้แนะนำ สงบ ดับความทุกข์ความกังวลความวิตกไปได้ด้วยธรรมของพระพุทธเจ้า เนี่ยอันนี้ก็เป็นบุญอีกประเภทหนึ่ง ถ้าภาษาพระท่านก็เรียกว่าธรรมเทศนา เป็นการแสดงธรรม ตะกี้นี่คือฟังธรรมอันนี้คือการแสดงธรรมการแสดงธรรมก็เพราะเราได้ยินได้ฟังเราได้ใคร่ครวญได้พินิจพิจารณาและเรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะละวางความทุกข์ ความยึดถือที่ทำให้เราเกิดทุกข์ในเรื่องนั้นๆในเหตุการณ์นั้นๆเราเคยทำมาเราคิดแบบนี้เราพิจารณาแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราสบายอกสบายใจเป็นทางที่ไม่ถือโทษโกรธเคืองให้ใครให้อภัยได้อย่างนี้เป็นต้นเราก็แนะนำบุคคลที่เกี่ยวข้องนี่ก็เป็นบุญของผู้แนะนำ แต่กี้เป็นบุญของผู้ฟังอันนี้เป็นบุญของผู้แนะนำเราก็อยู่ในฐานะที่ทำได้ เพราะเราก็มีบุคคลที่เกี่ยวข้องในฐานะเพื่อนฝูงในฐานะลูกหลาน ในฐานะลูกน้อง หรือในฐานะผู้สูงกว่าก็ยังได้การแนะนำก็ต้องประกอบไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนนะซึ่งเป็นความดีในข้อต้นๆอย่างที่ว่าที่ได้พูดไปแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่ง <coughs> ข้อสุดท้ายนี่ท่านถือว่าเป็นข้อที่สำคัญเลยนะอันนี้ภาษาธรรมะท่านเรียกว่าอะไรทิฏฐุชุกรรมนะ เป็นภาษาธรรมะภาษาบาลีแต่ความหมายก็คือการทำความเห็นให้ตรง การทำความเห็นให้ตรง ความเห็นให้ตรงนี่แหละมันเลิศที่สุด ส่วนใหญ่เราเห็นผิดมักเห็นผิดพอเกิดเหตุการณ์นี้ อะไรก็ตามที่ทำให้เราโกรธนั่นแหละเห็นผิดแล้ว อะไรก็ตามที่มาประสบแล้วทำให้เราเกิดความโลภขึ้นมานั่นแหละเห็นผิดแล้วอะไรก็ตามที่ทำให้จิตใจของเรา มีความหลงไม่รู้เท่าทันเผลอไผล ตื่นเต้นตกใจตื่นตระหนก เรียกว่าจิตใจไม่มีความสงบตั้งมั่นไม่สามารถระงับ อารมณ์เหล่านั้นให้อยู่ในความสงบได้เลยนะไม่ได้เลยนั่นแหละเรียกว่า ยังเห็นไม่ตรง เพราะฉะนั้นความเห็นที่ตรงนี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญการจะตั้งความเห็นให้ตรงได้ก็ไม่พ้นต้องเป็นผู้ได้ยินได้ฟังเป็นพหูสูตรนะเข้าอกเข้าใจข้ออรรถธรรมคำสอนเข้าใจแล้วต้องเอามาปฏิบัติ เพราะถ้าเข้าใจแล้วไม่เอามาปฏิบัติรู้อยู่ว่าแบบเนี้ยมันดี แต่มันไม่อยากทำ รู้อยู่ว่าแบบนี้ไม่ดีแต่มันก็อยากทำคือไม่มีกำลัง เพราะฉะนั้นการทำความเห็นให้ถูกให้ต้องเนี่ยจะเกิดขึ้นมาได้ พอจะรู้อยู่ว่าเห็นถูกคือแบบนี้แต่มันไม่ยอมเห็น พอจะรู้อยู่ว่าควรทำแบบนี้ควรคิดแบบนี้แต่มันไม่ยอมคิดเห็นไหมเพราะฉะนั้นท่านจึงต้องอาศัยความภาคความเพียรความอดความทนนั่นแหละจึงจะกลายเป็นผู้ที่ ทำความเห็นให้ถูกให้ตรงได้นี่เป็นจุดที่สำคัญ เพราะฉะนั้นนี่แหละนี่คือทางแห่งความดี เพราะฉะนั้นในโอกาสในปีใหม่นี้เป็นปีที่เราควรจะมาทบทวนว่าเราได้ทำทางแห่งความดีในแต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ย ครบถ้วนไหม ได้ทำทุกแง่ทุกมุมและยังเนี่ยเราต้องเอามาทบทวนถึงจะสมกับเรียกว่า เกิดมาแล้วมีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็เมื่อถึงปีหนึ่งปีหนึ่งมาทบทวนดูไม่ได้ตื่นเต้นกับปีใหม่แต่เอามาทบทวนดูว่าปีที่ผ่านมาเราบกพร่องอะไร ปีต่อไป จุดไหนเราจะอุดช่องโหว่เราจะไม่ให้มันบกพร่องแบบนั้นอีกข้อนี้อ่อนไป ข้อนี้ ดีแล้วรักษาให้มั่นคงต้องคิดแบบนั้นต้องเอามาวิเคราะห์แบบนั้นเราวิเคราะห์ได้หมดหน้าที่การงานบุคคลลูกน้อง เพื่อนร่วมงานเราวิเคราะห์ได้หมด วิพากษ์วิจารณ์ได้หมดแต่หายากที่เราจะหันมาวิพากษ์วิจารณ์ตัวของเราเอง นะวิเคราะห์ชีวิตของเราเองว่าชีวิตของเราเองตั้งแต่ตื่นมาจนหลับเนี่ย ขาดตกบกพร่องอะไรอะไรดีแล้วอะไรควรที่จะทำน้อย สำหรับพระที่ท่านเป็นพระกรรมฐานตั้งใจประพฤติปฏิบัติอย่างแท้จริงท่านมีหน้าที่นี้เลย เอาชีวิตของตัวนี่แหละมาชำแหละมาพินิจพิจารณามาวิเคราะห์ใคร่ครวญ ให้รอบ ทำความดีทั้งแก่ตนทั้งแก่บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งแก่สถานที่ที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องเราจะทำความดีด้วยความที่เรียกว่าเป็นการตั้งใจเลยอันนี้ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเราก็คือทำไปเฉยๆทำไปไม่ได้คิดไม่ได้อ่านทำไปอะไรแต่ถ้าทำแบบนี้เนี่ยจะเกิดกำลังอกกำลังใจ จะเกิดความภาคเพียรความอดทนจะมีมาพร้อมหมดเพราะเราเข้าใจว่าที่เรากำลังทำนี่คืออะไรแต่ถ้าไม่เข้าใจนี่นะมันจะเปลี่ยนเลยนะมันจะกลายเป็นการทำเพื่อตัวเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวมันก็จะเป็นก็คือจะเป็นลักษณะที่ปล่อยๆไม่จริงไม่จังอะไรที่เป็นเรื่องของเราเราจริงอะไรที่เป็นเรื่องของผู้อื่นเราไม่จริงเห็นไหมมันจะสะท้อนมันจะกลับกันเลยเพราะฉะนั้น หน้าที่ของความเป็นพระนี่ท่านมาชำระสะสางความ เห็นแก่ตัวให้เบาบางลงเพราะฉะนั้นทุกการเคลื่อนไหวไปมาจึงเป็นไปเพื่อ ประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านไปพร้อมเลยนะอย่างเช่นอยู่ตั้งใจรักษาวัดวาตั้งใจ รักษาข้อปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าระหว่างที่รักษาก็ชำระสะสางด้านจิตใจของตัวให้เป็นการทำงาน เพื่องานไม่ได้เป็นการทำงานเพื่อชื่อเพื่อเสียงเพื่อให้ใครมาสรรเสริญเยินยอเพื่อให้ใครมานับถือนี่ปัดทิ้งออกไปหมดในใจ ให้เป็นการทำงานด้วยความที่ไม่มีไม่เป็นไม่เอาอะไร นี่อันนี้เป็นความดีที่เลิศเข้าไปเป็นลำดับนะ ความดีก็ดีเป็นการตั้งใจทำความดีเพื่อที่จะได้รับคำชมก็ยังถือเป็นความดีแต่เป็นความดีที่ยังไม่บริสุทธิ์ สำหรับพระนี่ท่านตั้งใจที่จะมาพินิจพิจารณาชำระสาสางเพื่อให้เข้าถึงความบริสุทธิ์เข้าถึงความไม่มีไม่เป็น ไม่ได้ไม่เสีย เรียกว่าเป็นจิตที่ว่างเป็นจิตที่บริสุทธิ์ ไม่มีสิ่งใดมาเคลือบแฝง เพราะฉะนั้นจะต้องการอาศัยการพินิจพิจารณาที่ละเอียดละออยิ่งกว่า ซึ่งจะเกิดขึ้นมาได้ก็ด้วยการภาวนาท่านจึงสอนให้หนักแน่นในทางภาวนาทั้งหมดทั้งสิ้นจึงลงอยู่ที่การภาวนาที่จะทำให้ความดีต่างๆนี่ เรียกว่าเลิศขึ้นมา การภาวนาก็คือการ อะไรเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาทำให้เกิดสมาธิสมาธิคือความสงบ และทำให้เกิดปัญญาคือการรู้เท่าทันสิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้อง อะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วทำให้เราทุกข์ปั๊บปัดทันทีรู้ทันทันทีโอ้ทุกข์เกิดแล้ว ทุกข์เกิดแล้วด้วยเหตุนี้นี่พินิจพิจารณาละวาง ต้นเหตุแห่งทุกข์ให้ได้อันนี้คือปัญญา สิ่งใดที่ทำให้เราเกิดทุกข์ อ๋อสิ่งนั้นเอง พินิจพิจารณาให้เกิดให้อกเข้าอกเข้าใจ ท่านจึงสอนทำประเภทต่างๆอันนี้คือขั้นที่ลึกซึ้งขั้นที่ละเอียดเป็นความดีที่เลิศเลยอันนี้เป็นความดีที่เลิศอย่างที่สุด เพราะนั้น ในบุญกิริยาวัตถุ10จึงเรียกว่าครอบคลุมไปหมดแล้ว ครอบคลุมชีวิตของเราทั้งชีวิตเพียงแต่ว่าเราจะเอาหรือเปล่าหรือเราจะปล่อยไป มันเยอะเกินไป เอา ข้อนี้ก็พอในข้อนี้ก็ขอแยกย่อยเอาส่วนนี้ของข้อนี้ก็พอ นั่นแหละเราจะเป็นอย่างนั้นไหมเพราะนั้นก็ขอฝาก ธรรมะนี่ของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้สอนพวกเรามาว่าท่านสอนพวกเรามาอย่างเด็ดเดี่ยวอาจหาญและผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามก็มีอยู่มากเห็นผลกันมามากมายเราเองจะเป็นผู้ที่เอาจริงเอาจังพอที่จะเห็นผลไหมอันนี้ก็ขอฝากท่านทั้งหลายจะได้เอามาเป็นบทธรรมในปีใหม่นี้เอามาทบทวนดูว่าข้อไหนเรายังขาดอยู่ข้อทานเราทำมาพร้อมแล้วยังเนี่ยข้อศีลเราดีพอหรือยังศีลห้าศีลแปด ศีลห้าศีลแปดมีความหมายนะ อะไรยังไงเนี่ยมีความหมาย นั่นแหละเรื่องภาวนาเนี่ยก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระแล้วหรือยัง เนี่ยระหว่างที่ เดินไปเดินมาในชีวิตประจำวันเนี่ยเรามี พุทโธอยู่ในใจไหมเนี่ยเพราะเรามีพุทโธเนี่ยจะทำความสงบได้ดีกว่าถ้าไม่มีพุทโธปุ๊บพอโกรธโกรธเลยพอเกลียดเกลียดเลยพอมันไส้มันไส้เลยแล้วมันจะดีอะไร เรียนด้วยความหมั่นไส้มันจะดีได้อย่างไรเรียนหนังสือด้วยความโกรธเกลียวด้วยความโมโหโทโสมันจะดีได้เหรอ ทำการทำงานด้วยความโมโหโทโสด้วยความอยากได้อย่างมากแต่ไม่ขยันเท่าไหร่ จะเป็นไปได้หรือเพราะฉะนั้นการทำจิตทำใจนี่แหละสำคัญถ้าทำจิตทำใจเป็นนะ อยู่ที่ไหนผาสุกสบาย เนี่ยความผาสุกสบายมันอยู่ในใจเรา ถ้าความผาสุกสบายไม่มีอยู่ที่ไหนก็ตามนะครูบาอาจารย์ท่านเปรียบนะสมัยที่อยู่วัดดอยท่านเปรียบ หลวงตาท่านก็พูดเหมือนกัน ท่านเปรียบเหมือนหมาขี้เลื้อน หมาขี้เลื้อนนี่มันคันไอ้ โรคขี้เลื้อนของมัน <coughs> พอมันเกาตรงนั้นมันก็ว่าเพราะนอนตรงนี้อย่างนั้นเพราะนั้นเราย้ายไปตรงโน้นพอย้ายไปตรงโน้นไปสักพักหนึ่งก็เกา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 ย้ายไปตรงโน้นอีกอุ้ยอยู่ตรงนี้มันคันเหลือเกินไปตรงโน้นไปตรงนี้มันก็เลยเปลี่ยนที่อยู่ตลอดท่านบอกว่าเกาไม่ถูกที่คันคือแบบนี้นั่นแหละก็คือเกาถูกที่คันมันก็จะหายคัน <laughs> แต่ต้นเหตุของคันมันก็อยู่ที่นี่แหละเนี่ยหมาขี้เลื้อนเนี่ยต้นเหตุมันอยู่ที่ผิวของมันมันต้องแก้จุดนี้แก้จุดนี้มันก็หายคันนั่นแหละเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้เราแก้ใจเราเมื่อเราแก้ใจเราได้เราไม่ค่อยโทษใคร ไปอยู่ในสิ่งที่มีปัญหามีอุปสรรคเราไม่โทษปัญหาอุปสรรค เรามักจะหันมาแก้เรา เรามักจะพินิจพิจารณาปัญหาและอุปสรรคแล้วค่อยๆแก้ไปค่อยๆแก้ไป เราไม่ค่อยโทษใคร เราแก้ปัญหา เห็นโทษของผู้นั้นผู้นี้ค่อยๆแก้แต่ไม่โทษเห็นโทษแต่ไม่โทษ กลับมาโทษตัวของเราเองการที่หันมาโทษตัวของเรามองจุดบกพร่องของตัวของเรานี่แหละจะเป็นผู้ที่แก้ต้นเหตุได้เพราะนั้นอยู่ที่ไหนผาสุกอยู่ที่ไหนดีหมดเพราะพินิจพิจารณาสิ่งต่างๆได้โดยธรรม นี่แหละอันนี้เพราะนั้นหลักธรรมคำสอนของพระเจ้าจึงสำคัญนะแต่ถ้าอยู่ที่ไหน และยังมีปัญหาร้อนรนไปหมดเนี่ยอันนี้ยาก เพราะนั้นท่านจึงให้หันมาที่แก้ที่ต้นเหตุคือตัวของเราเมื่อแก้ต้นเหตุตัวของเราได้แล้วปัญหาภายนอกแม้จะมีอยู่มันก็ค่อยๆสะสางไปได้ด้วยดีเอาละวันนี้ก็ขออำนวยอวยพรแทนหลวงปู่นะขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน ประสบ ผลสำเร็จ ปรารถนาสิ่งใดที่ ปรารถนาสิ่งใดที่ตั้งความปรารถนาไว้โดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้ความปรารถนาของท่าน ทั้งหลายเหล่านั้นจงสำเร็จผล ความปรารถนาทั้งทางโลกและทางธรรมโดยชอบขอให้ความปรารถนาเหล่านั้นของท่าน ทั้งหลายจงสำเร็จผลตามความตั้งใจทุกๆประการด้วยเทอญเอาละวันนี้สมควร
รับพร ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติลโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส ตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
อายุวัฏโก
ธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกภลวัฒโกวันวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทาทุกขโลกปยาเวราโสกาสันตุจุปัฏฐวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวะสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต